เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครเพียงเพราะเขาเห็นต่างจากเราค่ะ หลายครั้งที่เราคิด หลายครั้งที่เราเห็น หรือในสังคมของโลกทุกวันนี้ บางครั้งใครบางคนอาจจะถูกตัดสินจากสังคม โดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยซ้ำ เพียงเพราะเขาทำสิ่งที่แตกต่างจากที่สังคมเป็นอยู่เท่านั้นเองค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจใครหรือตัดสินใคร เพียงเพราะเขามีความเห็นแตกต่างจากเรา เพียงเพราะเขากระทำสิ่งที่แตกต่างจากเราค่ะ บางครั้งเราเผลอตัดสินใจคนอื่น เพียงเพราะอดีตที่เราเคยสั่งสมมา ค่านิยมที่เราเป็นอยู่ ทัศนคติที่เราเป็นอยู่ สิ่งที่เรายึดถืออยู่ ถ้าเขาไม่ทำตามแบบที่เราคิด ไม่ทำตามสิ่งที่เรานิยมหรือค่านิยมของเรา เราก็เลยเผลอไปตัดสินใจเขาค่ะ ในความเป็นจริง เราไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น เราไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังของเขาหรืออดีตของเขาเป็นแบบไหนอย่างไร เขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นค่ะ เราไม่สามารถใช้อคติในใจเราไปตัดสินคนอื่นค่ะ เราต้องใช้สติกับความเป็นอยู่ในปัจจุบันเสมอ การอยู่กับปัจจุบันให้เกียรติเคารพในความแตกต่าง ก็จะทำให้โลกใบนี้มีความสุขขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันก็จดจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงถึงกันค่ะ เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ทุกสิ่งบนโลกนั้นเชื่อมโยงกัน และไม่มีอะไรแยกจากกันอย่างแท้จริง ทุกความคิด ทุกคำพูด หรือการกระทำของเรากับคนอื่น มีความเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอ เช่นพลังแห่งความรัก พลังแห่งความสามัคคี และความผูกพันที่เชื่อมโยงผู้คนเอาไว้ ไม่มีการแบ่งแยก เชื้อชาติ ศาสนา เพศ กฎแห่งจักรวาลเชื่อว่า เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เราแค่ค้นหาว่าตัวตนจริงๆของเราเป็นใคร ในชีวิตในการใช้ชีวิต ถ้าอยากได้ความมั่งคั่ง เราก็ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครค่ะ อยู่ที่ตัวเราค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเราเท่านั้น ที่จะสั่นสะเทือนถึงจักรวาล และทำให้เราได้รับสิ่งที่เราต้องการค่ะ พลังของการสั่นสะเทือนที่ใกล้เคียงกัน จะดึงดูดเข้าหากันเสมอค่ะ เช่น คนรักกลุ่มเพื่อนที่มีความคิดหรือทัศนคติคล้ายๆกัน เรียกง่ายๆ คือเราจะดึงดูดคนที่ศีลเสมอกันเสมอค่ะ ที่เราได้ยินบ่อยๆว่าศีลเสมอแล้วเจอกัน เคมีได้อยู่ด้วยกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ หรืองานที่เรากำลังทำใกล้เคียงกับแรงสั่นสะเทือนภายใน หรือความสามารถของเราเสมอค่ะ วันนี้เราอยากได้ความสำเร็จ เราอยากได้ความมั่งคั่ง ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครค่ะ อยู่ที่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองทำตัวให้เหมาะสมกับสิ่งที่สมควรจะได้รับหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเปลี่ยนแปลงแรงสั่นสะเทือนภายในตัวเรา ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะได้รับ หรือสิ่งที่เราคิดว่าสมควรจะได้รับ เช่น จินตนาการถึงความมั่งคั่ง จินตนาการถึงงานที่ดี เราต้องมีศักยภาพ หรือทำตัวให้พลังงานสูง คิดเสมอว่าเราทำได้ เราสามารถเดินทางสู่ความสำเร็จได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเข้าไปหางานที่เราต้องการทำหรือความมั่งคั่งที่เราได้ สิ่งนี้ค่ะจะช่วยปรับความคิด ปรับอารมณ์ และปรับแรงสั่นสะเทือนภายในจิตใจของคุณ ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะได้รับ เช่นเดียวกันค่ะ คิดง่ายๆว่า ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องรัก คุณอยากเป็นเจ้านายที่ลูกน้องให้ความเคารพ อย่างน้อยคุณต้องแสดงความรักให้ลูกน้องเห็น คุณต้องทำให้ลูกน้องเชื่อว่าคุณสามารถนำเขาได้ก่อนค่ะ ถ้าคุณให้สิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะได้คืนมา นั่นคือกฎของการสั่นสะเทือนหรือกฎของแรงดึงดูดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณเปลี่ยนที่ตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนที่ตัวเอง จักรวาลพร้อมที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเดินทางสู่ความสำเร็จได้ค่ะ วันนี้เราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจใคร เราแค่อยู่กับปัจจุบัน ให้เกียรติเคารพในความแตกต่าง และขณะเดียวกันก็คิดไว้เสมอว่าบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงถึงกันเสมอค่ะ ทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ถ้าวันนี้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบัน ระลึกรู้เสมอว่าสิ่งที่คุณส่งออกไป คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาค่ะ เราทุกคนล้วนเชื่อมโยงถึงกัน ถ้าคุณตื่นมาด้วยความสุข ส่งมอบความสุขออกไป คุณจะได้ความสุขกลับคืนมาค่ะ ถ้าคุณส่งพลังบวกออกไป คุณส่งความรักออกไป คุณจะได้พลังบวกและความรักกลับคืนมาค่ะ เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณมองหางานที่ดี คุณมองหาความมั่งคั่ง คุณแค่พร้อมสำหรับการรับงานที่ดี รับความมั่งคั่งนั้น คุณแค่เชื่อว่าคุณสามารถทำมันได้ คุณพัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะมีสิ่งที่คุณต้องการนั้นได้ค่ะ ส่งสิ่งไหนออกไป แรงสั่นสะเทือนจะส่งสิ่งนั้นกลับคืนมาให้คุณค่ะ อยากจะให้ทุกคนมีพลังที่ดี มีสิ่งที่ดีในชีวิต รับพลังงานดีๆเข้ามา เปิดรับพลังบวกเข้ามาค่ะ ครับคนคิดบวกยามเช้ากับพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ ส่งมอบพลังงานดีๆ และสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ให้กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่ต้องการความสำเร็จ ต้องการความมั่งคั่ง และกำลังเริ่มต้นการตลาดแบบออนไลน์ พี่หมูมีคอร์สการตลาดออนไลน์ฟรีเดือนละ 2 ครั้งนะคะ ถ้าสนใจสามารถทักหาพี่หมูได้ที่ @krupmoo ค่ะ พี่ยินดีต้อนรับและพร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์และเรื่องราวดีสำหรับทุกคนเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ